ดูดวงชาวราศีเมษ อยู่อย่างเทวดาไม่ยุ่งกับคนผีคิดร้าย ด้วยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาก่อนอื่นหมอซันแนะนำให้ท่านพบภัยลีพินาศศัตรูหมู่มารพังพินาศครับภัยลีพินาศโบราณโบราณก็เชื่อกันว่าให้พบติดตัวไว้ ครับคนคิดร้ายกลั่นแกล้งในโชคชะตาครับจะแพ้ภัยไปเอง ครับเคยได้ยินไหมครับเพราะฉะนั้นพบติดตัวไว้นะครับผมอธิษฐานจิตดีๆครับผมสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีทักไลน์มานะครับซันนี่สี่สองแปดเก้า ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ครับผมอยู่แบบเทวดาไม่ยุ่งกับคนผีคิดร้ายคนคิดร้ายมาเราก็เฉยไม่ต้องสนใจใดทั้งสิ้นดวงชะตาของท่านเป็นยังไง ตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วยเป็นผู้ให้นั่นเองนะครับยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินเพราะฉะนั้นให้ต่อไป นะผมให้ต่อไป นะครับผมแต่เลือกคนที่จะให้แล้วกัน นกน้อยจะนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นดวงนี้จะเป็นไปได้ด้วยดี The Magic เชี่ยวสายยานทวยเทพนำพาซึ่งความประสงค์สำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ดาวพิเทศตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาเป็นแปลว่าโชคชะตานี้เป็นผู้สูงศักดิ์ นะผมเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนา เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งครอบครัว นะผมและแน่และกำลังจะมีใครบางคนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวเห็นหรือไม่ครับ ผู้ชายสองคนนี้นะครับผมจะส่งมอบเหรียญทองนะครับผม ส่งมอบให้กับใครให้กับคนในครอบครัวของคุณเพื่ออะไรเพื่อต้องการตัวคุณนั่นเอง เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในดวงชะตาท่านต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบ ว่าเขาคนนั้นเขาเข้ามาต้องการอะไรเขาก็ต้องการตัวคุณนั่นแหละ โชคชะตาบุญกุศลวาสนาปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองก็แปลว่าท่านจะได้เริ่มต้นเห็นหนทางสว่างเห็นแสงสว่างไม่ใช่มืดดำมืดบอด เรามองไม่เห็นอะไรเลยเราเห็นขาวเป็นดำเห็นดำเป็นขาวงั้นไม่ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองท่านจะได้เริ่มเห็นสิ่งต่างๆที่เข้ามาในดวงชะตา ดวงชะตานี้ได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่น อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดัง เหรียญใหญ่บันเริ่มตกตำแหน่งในดวงชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ในเกณฑ์ชะตาการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพนทุบายดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค และเมื่อราชสีห์มานอนซบตักเมื่อบุญกุศลวาสนามีก็จะมีผู้อุปถัมภ์ค้ำชู ดวงชะตานี้การพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด อย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาเสียที่ไหน แต่ผมโชคชะตานี้ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสม สามถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำอย่างมีความสุข ครับผมดวงชะตานี้ตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาครับผมให้ริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เพราะฉะนั้นค่อยๆประดิษฐ์ประดอยงานใหม่จะกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่าน ครับผมอย่ามองเรื่องราวต่างๆเป็นเรื่องใหญ่ครับผม งานเล็กนะครับผมที่ในโชคชะตาเกิดขึ้นในโชคชะตาครับอย่ามองว่ามันไม่เป็นงานเล็กขออนุญาต อย่ามองว่าเป็นงานเล็ก นะครับผมอย่ามองว่าเป็นงานเล็กเพราะว่างานเล็กสิ่งเหล่านี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวขนมขนมนมเนยสิ่งต่างๆที่ท่านทำไว้เพราะว่าดวงชะตาเป็นยังไงครับผม ครับเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับผมและริเริ่มเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเพราะฉะนั้นงานเล็กนี่แหละจะเป็นตัวต่อยอดให้นำพาซึ่งความสำเร็จ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนามาสู่ตัวท่าน ให้ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาให้ยืนหยัดอย่างเต็มกำลังและดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ เดอะสตาร์ส่องแสงโอมจันทราเทน้ำกรวดน้ำคว่ำขันเลิกคบกับใครบางคนคนคนนี้ฉันไม่คบนะผมฉันอยู่แบบเทวดา เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับใครใดทั้งสิ้น ครับดวงนี้ให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับใครใดทั้งสิ้นตกตำแหน่ง judgment เพราะว่าเจ้า judgment ก็เปรียบเสมือนเจ้ากรรมนายเวรที่เข้ามารุมเร้า เข้ามากลั่นแกล้งยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีแล้วท่านอยากให้เขามายุ่งหรอไม่เอา ฉันไม่ยุ่งกับสิ่งเหล่านี้ นะผมปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงไม่พูดไม่เจรจาไม่ทำอะไรทั้งสิ้นนะผมถึงแม้จะได้ผลประโยชน์ก็ไม่ทำนะผมดวงนี้จะเป็นอย่างนี้ อัศวินขี่ม้าถือดาบปราบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียนดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคก็ต้องปราบให้หมด ใครคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาปราบให้หมดเราไปไกลๆเลยไม่เอา รับลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย พระราชาถือดาบตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ เอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จด้วยบุญกุศลวาสนาปัญหาต่างๆมีไหมมีแต่ไม่เยอะหรอกตกตำแหน่งยาจกก็แปลว่ามีน้อย นะผมท่านสามารถแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาของท่านได้ กับจิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งความประสบสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาดาบสองไขว้ต้องตัดสินใจเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งในโชคชะตานี้ คิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคล จิตใจที่อ่อนโยนจะส่งมอบถ้วยทองด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้จะค่อยๆเก็บเกี่ยวผลผลิตค่อยๆเป็นไปได้เรื่อยๆดวงชะตานี้หมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคต่อเมื่อหมุนมาตกตำแหน่งในดวงชะตาของคุณ ครับผมเบื่อหน่ายกับปัญหาต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาประเดประดังท่านจะรู้สึกเบื่อหน่ายข้าพเจ้าไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับใครทั้งสิ้นครับอยู่แบบเทวดาไม่ยุ่งกับใคร ครับผมเอ็มเพสบังเกิดขึ้นในโชคชะตาถามว่าดวงนี้มีโอกาสทองที่ได้ทรัพย์สินเงินทองเหลือกินเหลือใช้หรือไม่ก็ตกตำแหน่งทุ่งข้าวท่านดูดิ หัวใจพองโตหานคู่เกิดความแช่มชื่นท้องฟ้าสีครามต้นไม้อิงหลัง รวยไหมอ่ะ ก็รวยสิครับรวยเลยรวยในเคในโชคชะตา อำนาจบุญบารมีวาสนาตกตำแหน่งดวงชะตาของคุณ ดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมายได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลตกตำแหน่งม้าพยองกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะตั้งมั่นตกตำแหน่งเดอะฟูประจบประแจงเลียแข้งเลียขาเอาอกใจท่านเป็นพิเศษดวงชะตานี้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเดี๋ยวจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าครับดูดวงโดยรวมนะจ๊ะสี่นาทีสี่ร้อยบาทพิมพ์มาเลยอาจารย์ดูพลังบวกเน้นพลังบวกนะจ๊ะหมอซันส่งคลิปให้ สี่นาทีสี่ร้อยบาท นะครับทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าพิมพ์การงานการเงินความรักสี่นาทีสี่ร้อยบาทขอให้ท่านจำชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย สวัสดีครับ ครับขอให้ท่านแช่มชื่นนะครับสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับทุกท่าน นะครับสวัสดีครับ